จะสั่งงานหัวหน้าสอน หัวหน้าสอนจะว่ายังไงนะครับ ฮะ เนี่ย เดี๋ยวจะบอก นี่เด้อ เจ้าเอาช่วงล่างตัวนั้นขึ้น ขึ้นรถปุ๊บ มันสิมีแหนบ
ช่วงล่างตัวนั้นขึ้นจังได๋
เอาขึ้นรถเฮา
เอายกรถขึ้นเลย
เอาเฮ็ดจังได๋
เออ เออ
ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วแม่นบ่ เจ้าแหนบกับอันนั้นขึ้นไป แล้วก็เอานี่ขึ้นเนี่ย ฝาข้างนี่
ทั้งหมดเลยนะ
เอาหมดเลย เอาขึ้นรถคันนั้น แล้วเจ้ามาตัดเล็มพวกนี้ออกให้เบิดเลย เนี่ย สิ เขาคือเขาเอากระบะตัวนี้กับช่วงล่าง ตัวเนี้ยเขาสิห้อยไป
หน้ามันสิโผล่เด้
โผล่หยัง
ห้อยในสิบ่เอาเครื่องออกมัน
นะ ข่อยยังบ่แล้ว ยังบ่ได้เว้าแล้วนี่ คือสิบอกเจ้านี่ คือเอากระบะกับช่วงล่างน่ะ สองเพลาตัวนี้ เอา นอกนั้นน่ะบ่เอา คือเอาออกแล้วก็ห้อยหน้าไป เฮาสิไปยกไปตัดอยู่พุ้นไหม ตัดตัวนี้ลงแล้วก็ตัดคัสซีออก แล้วก็เอาแต่คัสซีกลับ
ช่วงล่างให้เพิ่น
ฮะ
ช่วงล่างให้เพิ่นสนุก
มีแต่สองเพลานี่ มีสองเพลากับยาง แล้วก็กระบะนี่ที่เพิ่นสิเอา คือเฮาไปตัดเครื่องพวกเล็มพวกนี้ออกเบิดเลยนี่ พวกนี้ออกเบิดปุ๊บ ไปฮอดหน้างานปุ๊บ เฮาลากไป เฮายกไปแม่นบ่ เฮายกไปปุ๊บ เฮาก็ไปดึงตัวนี้ออกนี่ กระบะออกกับดึงคัสซีกลับ ช่วงล่างเอาไว้หั่น เอาแต่คัสซีกลับ ตัวนี้ถอดให้เพิ่น นี่ คอมแอร์กับคอมแอร์ตัวนี้ เอาขาให้เพิ่นนำเด้อ ถอดขาให้เพิ่นนำ เนี่ย ถอดขาให้เพิ่นกับตัวนี้สองอันเนาะ นอกนั้นถอดออกเบิด แล้วก็ตัวนี้เด้อ เด้อ ย้อยตัวนี้เด้อ นี่ มันหลุดแล้วนี่ นี่ ย้อยตัวนี้ นั่น เออ นี่หลุดแล้ว นี่
เดี๋ยวมันจะเอาใส่หัวตัวนั้น
เออ มันจะเอาหัวที่มันซื้อไปอ่ะ คือเขาเลาะเอาเบิด ถังน้ำมอกถังน้ำมันนี่ เลาะออกจากไหนให้มันเบาที่สุดอ่ะ ไปฮอดปุ๊บก็คือตัดกระบะดึงลงแล้วก็เฮาก็ดึงคัสซีกลับเลย แล้วก็คันหน้าตัวนี้ก็เอาไว้นี่ เออ ยัง ไม่ นี่บ่รถ มันระเบิดฮอดยางเขาผู้บ่ ฮะ
มันซื้อมาจากบ้าน ใส่รถสไลด์มาอย่างดี
บ่แม่นสไลด์เด้ รถคันนี้น่ะ คือมูลนิธิเขาขอไปซ่อม
โอ้ ไปอันเฮ็ดขึ้นรถ
เออ ไปซ่อมคือรถอุบัติเหตุเนี่ย เขาก็เลยไปหนีบ เขาได้เครื่องถ่างมาไหม เขาก็เลยเอาไปหนีบนี่ครับ โอ้โห ตัด เนี่ย คือเราช่วยมูลนิธินะครับ คันนี้ ให้มูลนิธิเขาไป ทำลาย ไม่ใช่ทำลายหรอก ไปซ้อม ฝึกซ้อมการช่วยเหลือนะฮะ หลังเกิดอุบัติเหตุนะฮะ เขาก็จะไป เขาได้รับมอบบริจาคเครื่องถ่าง เครื่องตัดมานะ เขาก็เลยให้เรานะฮะ รถ ช่วยเหลือรถนะฮะ เพื่อเอาไปถ่างประตูออกนะฮะ เนี่ย เขาก็ถ่างประตู เฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง อ่ะ นี่เขาหนีบประตูอะไรออก อ่ะ โอเคกันบ่นี่ เจ้าห้ามถามข้อยอีกเด้อ โอเคปะ
เออ ซื้อไหม
ฮะ
เออ บอกซื้อไหม
เนี่ยนะฮะ คันหน้าตัวนี้เป็นคันหน้ากว้างนะ เขาแปลงมาแล้วนะครับ ใครหาอยู่ของหัวยาว
คันหน้าบ่เอาไปเห็นบ่
นั่น เห็นบ่ เอามาฟังใหม่
คันหน้าเอาบ่นี่
มาฟังใหม่ คือ
โอ้ย บอกมารถคันหน้าเอาไปบ่ เครื่องกูสิเอาออก คันหน้ากูอยู่ออกจังซี่
จังซี่ อันที่เอาน่ะ นี่คือ กระบะกับเฟืองท้ายสองเพลา แล้วก็ย้อยหน้าแป้นมันเด้อ ตัดย้อยหน้าแป้นให้เพิ่นนำ ย้อยหน้าแป้นน่ะ แล้วก็คอมแอร์ แล้วก็คอยล์ร้อน แล้วก็ย้อยตัวนี้ นี่ เนี่ย ตัวนี้ นอกนั้นคือบ่เอา โอ้ หม้อน้ำนี่คืองามเหรอวะ มีอะไรสงสัยบ่ สิไปถาม เจ้าเอาไปได้บ่นี่ ห้อยหน้าไป
คือบ่ล่ะ คือหนักกว่า
ฮะ มันหนักอีหยัง มันห้อยล้อมันก็คือเก่าอยู่ไหม
เบิ่งรถคันนั้นก่อนนะ มันขึ้น มันสิวิดบ่
เอา มันสิบ่วิดอยู่บ่ มันก็สิห้อยนิดนึง เพราะว่ารับงานเข้ามาเลยเด้ รับงานเพิ่นมาแล้ว
งานรับ
ฮะ ค่าจัดส่งนี่ 5,000 หนึ่งเนี่ย เนี่ย ฝาท้ายกับฝาข้างเอาขึ้นรถเขาเลย เอาเล่มเอาไปหั้น มันก็สิเบาอยู่ตัว แต่ 10 ล้อเขายังยกหน้ามาได้ มีเครื่องมีหยังไหม บ่หนักดอก แต่ต้องเบิ่งไอ้ช่วงล่างตัวนั้นน่ะว่ามัน
มันสิยาวบ่ ยาว
มันยาว มันยาวเกินบ่เป็นหยัง มันสิยาวเฮาต่ำตัวนี้อยู่บ่
โอ้ย หันยาวแล้วมันก็คัดท้าย มันก็สิติด
โอ้ย เฮาก็ย่อนลงมาข้างล่างใส่กระบะพี้แม่ ใส่ฝาท้ายแม่ ตัวนี้แม่ บ่ได้ยกขึ้นสูงแม่
เข้าใจอยู่
เข้าใจนั่นล่ะ เข้าใจอะล่ะ ย้อนเข้าใจอะล่ะ เขายังมาอันนี้ นั่นล่ะ เนี่ยมันบ่หนักดอก เพราะว่าคันหน้าก็ โอ้ ยางงามเลยอะ ยาง 900 ดอกไหม ดอกสองชั้นหมดตัวนี้ ดอกหยังก็มาเลิกแท้ พูดนะ ป๊าด เอาสั่งต่อ สั่งงานต่อนะครับ ผมสั่งปุ๊บ เดี๋ยวก็มาถามอีกนะ ว่าเอายังไงยังไง นี่ กระบะเอาบ่ได้เอาออก กระบะอย่าเพิ่งเอาออก คือเขาสิลากไปส่งเขา
เอารถมาก่อน มาเอาสองคันนี้ออกจากทางก่อน
เอา เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะฮะ ว่าเราจะไปส่งให้จังหวัดไหน อำเภออะไรนะฮะ มีอยู่หลายรายการนะครับ เดี๋ยวเขาจะถาม เดี๋ยวหัวหน้าสอนก็มาถามอีกแหละนะฮะ ว่าเอายังไง ยังไง <laughs> นะฮะ จ้อย จ้อย ถ้าแล้วหลังคานั้นเอาคันนี้ไปตัดเด้อ แน่นะ เข้าใจปะ You understand? อ่ะ เดี๋ยวจัดเตรียมนะฮะ เดี๋ยวจัดเตรียมตัวนี้ไปส่งนะฮะ เอา โอ้ย รถมาฮ้างคักแน่นะ แต่ส่ำนี้ก็ยังว่าบ่ขาย รถข้อยขี่ดีๆ อยู่ ตรงนี้ <laughs> จอด 18 ปี เอา เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะฮะ ว่าจะอะไรล่ะ จะเป็นอย่างไรนะฮะ ว่าเราส่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง ลูกค้านี่ซื้ออะไรไปกับเราบ้างแล้วนะฮะ หลายหลายอย่างแล้ว หลายงานแล้วนะฮะ แกจะไปปั้นรถขายนะ อันไหนพอให้กันได้ก็ให้นะครับ ช่วงล่างตัวนี้ แล้วก็ชุดล้อช่วงอะไร อ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อน ยางมันสวยไหม คือไม่รู้ว่ายางผมถอดออกขายยังนะ หรือว่ามันมาอย่างนี้นะ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ก่อนนะฮะ ยางก็ยังไม่ได้ถอดนะนี่ ยังเป็นน็อตอย่างนี้อยู่นี่ฮะ ยังไม่ได้ถอดสักอันเลยนะ ถ้าถอดมันก็จะเป็นสีขาวๆนะ มายังไงไปอย่างนั้นนะครับ ของผมไม่ค่อยได้แบบนี่หรอกนะฮะ นี่ ยางก็ไปอย่างนี้เลยนะฮะ ของผม คือตอนเขามาจ่ายเงินตอนไหน ของก็จะได้ตามนั้น แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไร แล้วก็คุยกันละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่ามันมีแบบไหนแบบไหนบ้างนะ ถ้าซื้อของกับเราหรือว่าขายรถกับเรา ไม่ต้องห่วงนะครับ คำไหน <laughs> คำนั้นนะ พูดอะไรไปก็คำไหนคำนั้น ถ้ามันตรงตามที่คุยกันนะฮะ ตอนไปซื้อก็ ถ้าเจ้าของรถรายงานมา ไปแล้วตามที่รายงานก็ไม่มีปัญหาอะไร ไปก็ไปถึงก็ เช็คดูตามที่เขารายงานมาก็จบนะฮะ แต่ถ้าไม่ตรงตามสเปคที่เจ้าของรายงาน นะ เจ้าของรถอยากได้เยอะๆก็ไม่ได้ นะฮะ อาจจะไม่จบกันนะฮะ ก็ ให้คุยตามความจริงนะครับ ใช่รถขี่ได้ รถขับได้ดีๆอยู่ ขับได้ดีๆอยู่ก็มีนะฮะ รถมันขับได้หมดละ ขนาดรถไม่มีเบรกผมยังขับได้เลย นะ รถไม่มีไฟผมยังขับได้นะ ขับมากลางคืนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องรายงานให้ตรงตามสเปคนะ มีก็มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็คุยราคากันตามที่มีนะ เอา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ สำหรับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ